สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่โลกของยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ นี่คือเป็น vlog แรกของลดาเลยค่ะ วันนี้ลดาจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวกันที่ นี่อ่ะให้ลุ้นก่อนไปไหนอะทุกคนลุ้นอะยังไง นี่ค่ะ ถึงแล้ว Hotellabaris นะคะ Khaoyai จะบอกว่าโรงแรมคือดีมาก ดูทิวทัศน์ดิคือแบบภูเขาแบบอยู่ล้อมรอบแล้วคือแบบอากาศดีแบบดีมากๆเลยค่ะ นี่นะคะเป็นส่วนของล็อบบี้โรงแรมนะคะ อืม คือดีอ่ะ คุมโทนมาก เหมาะสำหรับแบบใครที่ชอบเที่ยวนี่ค่ะ มาก่อนอันนี้ก่อน Welcome Drink นะคะ ขอบคุณพี่พนักงานมากๆเลย นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะพาไปดูในส่วนของห้องพัก อันนี้ให้ดูบริเวณตรงหน้าล็อบบี้ก่อนว่าเนี่ย แค่นี้ก็มีที่ถ่ายรูปเยอะแล้ว ต่อไปเราจะไปที่ห้องกันนะคะ ไปเลย นี่หืมคือดีทางเข้าแบบ คือแบบเก๋มาก ใครมาจะต้องแบบ เนี่ยแค่เนี้ยที่ถ่ายรูปก็เยอะมากแล้วยังไม่ทันได้ถึงห้องนอน อ่ะอันนี้ในส่วนของห้องนอนนะคะ นี่เข้ามาก็จะเป็นนี่อ่างอาบน้ำคือดี สวยมากเลยอ่ะ การตกแต่งการแบบ build แบบ interior design เขาแบบเลิศ นี่ค่ะ ห้องนอนนะคะ อันนี้เป็นเตียงคู่ค่ะ แล้วก็นี่ ดูดิทุกคน ถ่ายรูปในห้องก็ได้นะ ถ้าไม่อยากอยากออกไปข้างนอกอ่ะ นี่นะคะ ในส่วนของอ่างล้างหน้า อืมเอ้ยชิลจังเลยเฮ้ยมีความสุขมาก ดีใจได้มาเที่ยวที่สวยๆแบบนี้เฮ้ยนอนไปเลยได้ไหมเฮ้ยยังนอนไม่ได้ยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะอ่ะลุกลุกลุกค่ะทุกคน นี่ค่ะ มาต่อในส่วนของพูลวิลล่าของเราก็จะมีสระว่ายน้ำเฮ้ยดูดิทุกคน แต่ไม่รู้จะลงได้ไหมนะ น้ำน่าจะเย็นมากโอ้ยชิลมาก ไม่อยากไปไหนเลย อยากอยู่แต่ในโรงแรมไม่ออกไปข้างนอกแล้ว ดีมากอะทุกคนอะลองแตะดูหืมน้ำเย็นใช้ได้เลยค่ะ
또 물보라를 일으켜 다다다다 다다다다다 다다다 또 물보라를 일으켜 다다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 다 다 다 다
นี่ค่ะ เราก็ได้เดินทางมาถึงห้องอาหารของทางโรงแรมแล้วนะคะ คือแบบเดินมานิดเดียวเองจากล็อบบี้ใกล้มาก ทุกคนอาหารของที่นี่นะคะก็จะเป็นแนวแบบสไตล์อิตาเลียนค่ะ เราจองโต๊ะไว้เรียบร้อยแล้ว แต่นี่จะเดินให้ดูทุกคนดู จะเดินให้ทุกๆคนดูห้องอาหารก่อนนะคะ นี่เลย แล้วก็ข้างในก็จะเป็นในส่วนของครัว ก็คือจะประมาณนี้นะคะ สะอาดมาก นี่ค่ะเมนูแรกของเราวันนี้ สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลนะคะ ว้าว กินก่อน กินก่อนไม่รอแล้วนะ อืม เมนูต่อไปของเราค่ะ นี่สเต็กเนื้อ medium rare นะคะ แต่เขาจะแบบให้สุกหน่อยเพราะว่าช่วงนี้โควิด และนี่ค่ะฟัวกราชอบมาก นี่เป็นไก่ทอดเกาหลีนะคะ และนี่คือพิซซ่าหน้า Parma ham ค่ะ และนี่ truffle soup คือแบบหืมทรัฟเฟิลแน่นมาก หอมมากทุกคน อยากให้ทุกคนมาลองเมนูนี้มาก ต่อไปนี่เป็นชีสค่ะ ชอบมาก และนี่ก็เป็นเมนูข้าวหน้าเนื้อนะคะ น่าทานมาก ต่อไปเป็นพลากุ้งค่ะ แล้วก็ตามด้วยนี่กุ้งแม่น้ำซอสมะขามนะคะ คือดี ตบด้วยนี่เลยค่ะ ข้าวกะเพรากุ้งไข่ดาว นี่ อะไรคะ ยังไงคะ ไปเอา reference มาจากไหน เดี๋ยวนี้จัดเอง
Order what you want. Fast forward until the day's gone. We're gone. As for her.
Is floating around you, bird.
นี่ค่ะทุกคน เรากำลังไปที่ breakfast อาหารเช้า อากาศดีมาก อากาศดีดี นี่ค่ะทุกคน บรรยากาศห้องอาหารตอนเช้านะคะ คนเยอะมาก แขกมาพักเยอะมากเลย นี่ และนี่คือในส่วนของปาท่องโก๋นะคะ อาหารเช้าคือแบบหลากหลาย นี่ก็มีในมุมของเด็กนะคะ มีช็อกโกแลต แล้วก็สลัดบาร์ หลากหลายมากจริงๆค่ะทุกคน มังสมังสวิรัติมีหมด และนี่คือในส่วนของอาหารไทยนะคะ ก็คือหลายเมนูมากเหมือนกัน นี่ค่ะ อาหารพร้อมทาน เสิร์ฟร้อนๆเลยนะคะ คือแบบเตรียมไว้สำหรับทุกคน นี่ อันนี้เป็นชีสนะคะ ในส่วนของโซนแบบฝรั่งก็คือจะชอบมุมนี้ นี่คือครัวซอง และนี่คือนี่เราชอบอันนี้มากก๋วยเตี๋ยว นี่คืออะไร ข้าวต้ม และนี่ไข่ต้มนะคะ อุ้ยนี่ค่ะ อันนี้เป็นบาร์ของซีเรียลนะคะ แล้วก็ขนม มีนม มีน้ำ นี่ขนมแบบน่าทานมาก หลากหลายมากจริงๆค่ะ อันนี้คือในส่วนของเครื่องชงกาแฟอัตโนมัตินะคะ มีช็อกโกแลตกาแฟครบไปหมดเลย นี่อาหารถ่ายให้ดูให้ทั่วเลยนะคะ ว่าแบบมีทางเลือกให้เลือกเยอะมาก และนี่คือในส่วนอาหารเช้าของระดานะคะ ทุกคนดูสิ ไม่รู้หิวมาจากไหนงงมาก นี่ค่ะทุกคนในส่วนของทางเดินนะคะ ที่นี่เขาจะทำเป็นเหมือนเขาวงกตค่ะ เขาบอกว่าคอนเทนต์ของเขาก็คือแบบอารมณ์เหมือนเจ้าชายตามหาเจ้าหญิงนะคะ คือถ้าแบบหากันไม่เจอก็วิ่งกันไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเจอประตูก็คือจะไม่มีทางตัน ทุกทางจะไปหากันได้หมดเลย ถ้าเจอประตูก็แสดงว่าเจอแล้ว เจอบ้านแล้วอะไรอย่างงี้ค่ะ นี่ ดีอ่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของ afternoon tea ของทางโรงแรมนะคะ เอาใจสายหวานมากๆเลย สำหรับเขาจะมีให้สำหรับทุกห้องนะคะ จะมีเป็น voucher afternoon tea ให้มานั่งทานแบบนี้ ริมสระน้ำชิลมาก นี่ค่ะ เวลาที่ระดารอคอยก็มาถึงแล้ว เราจะมาว่ายน้ำกัน เดี๋ยวนะ นี่ อยู่บนน้ำ แต่ไม่เคลื่อน ไม่ไป นี่ค่ะทุกคน เราอยู่กลางสายหมอก จะจมเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ รอลงไปเลย ไปค่ะ นักพายเรือเก่า นี่ค่ะทุกคนนี่ก็เป็นประตูห้องของแต่ละห้องนะคะ ใครที่มาพักที่นี่คือแบบจะมีเลขห้องเป็นของตัวเองนะคะ แล้วนี่ ทุกคนก็จะมีทางเข้าเป็นของตัวเอง เก๋มาก นี่ไปกันเลย นี่ มีวิวมีสถานที่ให้ถ่ายรูปแบบเยอะมาก ตรงนี้ก็คือถ่ายได้ ทางบันไดขึ้นห้องคือแบบเก๋มากทุกคนต้องมานะคะที่นี่ ทุกคนคะสำหรับวันนี้นะคะระดาขอจบทริปเที่ยวไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันทริปหน้านะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ระดาด้วยนะคะ บ๊ายบาย